بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم เรียนท่านประธานชมรมอิหม่าม คอเต็บบิลัน ของอำเภอจะแนะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านปลัดอำเภอ นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับบรรดาผู้นำศาสนา ตลอดจนผู้นำ ท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และผู้มีเกียรติทุกท่าน เราจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอีกไม่กี่วัน ซึ่งตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้ชาวไทยมุสลิมดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอน ในวันอาทิตย์นี้ ก็เหลือไม่กี่วันแล้วครับวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่10มีนาคม 2567 นั่นก็แสดงว่าเดือนรอมฎอนเราจะเริ่มต้น ไม่วันที่11คือวันจันทร์หรือไม่ก็12มีนาคม ก็ขอดุอาให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่ถึงรอมฎอนนะครับมีเวลาอีกไม่กี่วันเราต้องขอดุอา ขอให้อัลลอฮ์ ให้โอกาสให้เราได้ประสบ ได้มีชีวิต ได้มีโอกาสทำความดีในช่วงเดือนรอมฎอน อันประเสริฐ สำหรับวันนี้อำเภอจะแนะเราได้จัดโครงการรอมฎอนสัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่อำเภอจะแนะ เราได้จัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี อาจจะมีปีที่เว้นบ้างคือช่วงโควิด -19 ที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบ ส่งโรคโควิดมา เป็นการทดสอบพวกเรา นะครับว่าให้เราได้ตระหนักระลึกถึง สิ่งที่อัลลอฮ์ สามารถที่จะส่งอะไรก็ได้มาทดสอบพวกเรา แล้วก็จะดูว่าอัลลอฮ์ แล้วเราก็จะดูว่า บ่าวของพระองค์ จะคิดถึงหรือจะ ตอบสนองต่อบททดสอบอย่างไรนะครับ อัลลอฮ์ส่งโควิดมา 19 เราก็อาจจะไม่ได้จัดกิจกรรม นะครับในช่วงนั้นนะครับ เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่มีความสำคัญ กับพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธา เป็นเดือนที่พวกเราจะต้องถือศีลอด ซึ่งเป็นหนึ่งในรูกุลอิสลาม นอกจากเรารูกุลแรกก็คือการปฏิญาณตนกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์ รุกลที่สองคือการละหมาด ฟัรดูทุกวันวันละ5เวลารุกลที่สามก็คือการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอน ไม่29วันก็30วันนะครับ ซึ่งการถือศีลอดก็จะมีบทบัญญัติหลักๆก็คือให้เรางดการกินการดื่ม นะครับ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้น จนกระทั่งถึงดวงอาทิตย์ตก สิ่งเหล่านี้เป็นหลักการของศาสนาอิสลาม นะครับ เราจะดูว่าการงดเว้นการกินการดื่มในช่วงเวลากลางวัน ก็คือคนเราเนี่ยนะครับมัน จะรู้สึกได้ต่อเมื่อหิว ต่อเมื่อกระหาย จะรู้สึกได้ถึงความยากลำบาก ถ้าเกิดว่าไม่มีบทบัญญัติแบบนี้เราก็แทบจะไม่รู้สึก ว่าความหิวความกระหายเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งนี้เป็นปรัชญาที่พระองค์ได้กำหนดไว้ในบทบัญญัติของอิสลาม เป็นเดือนแห่งการฝึกฝนเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ เปรียบเสมือนเราเข้ามัจลิสหรือเข้าคอร์สหรือเข้าเรียน อย่างน้อยเป็นเวลา1 เดือน การถือศีลอดได้ทำให้เรารับรู้ถึงสภาพของผู้คนที่อดอยาก และสอนให้ผู้ถือศีลอดรู้จักกิน รู้จักใช้ไม่ฟุ่มเฟือย การถือศีลอดสอนให้เรารู้จักการแบ่งปัน การเลี้ยงอาหารให้กับผู้ละศีลอดก็มีผลบุญที่ใหญ่ ที่มากที่อัลลอฮ์ส่งให้กับ พวกเรานะครับ ทุกๆการกระทำทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน ที่เป็นความดีงามนะครับอัลลอฮ์ก็ได้บอกว่าจะเพิ่มคูณเป็นทวีคูณ นะครับ เพราะฉะนั้นการถือศีลอด หรือที่เราเรียกว่าการซียาม ก็จะเป็นสาเหตุหรือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดความสันติสุขขึ้นในพื้นที่ อย่างแรกเลยสันติสุขเกิดขึ้นในตัวเราก่อน อย่างที่สองในครอบครัวของเรา และก็ตลอดจนเพื่อนบ้านและในชุมชนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเดือนรอมฎอนนะครับก็วันนี้เราเชิญท่าน อุสตาดอับดุลอาซิสเจมามะรองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนราธิวาสนะครับมาแล้วก็เป็นกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยมาให้ความรู้กับพวกเรา นะครับให้พวกเราได้ ทบทวนตนเองนะครับ ได้เตรียมความพร้อมที่จะนำตัวเองเนี่ยเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางอุสตาซอับดุลนาซิร เจมามะนะครับ รองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนราธิวาส กรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทย ที่วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในวันนี้นะครับ และก็ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง ทั้งที่ส่งผู้แทนมา ส่งท่านรองนายกมานะครับ ท่านปลัดอำเภอนะครับ ที่ได้เตรียมงานเตรียมการนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ท่านผู้นำศาสนา อิหม่ามคอเต็บบิลันนะครับ คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ท่านผู้นำท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทีมงานของท่านที่มานะครับ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติอื่นๆ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับความดีงาม ได้รับผลบุญด้วยกันนะครับ กับกิจกรรมที่เราได้จัดในวันนี้ และก็นำพวกเราเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐด้วยความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ และก็ขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานคุณงามความดีแก่พวกเรานะครับ และให้พวกเราได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมสำหรับการประกอบคุณงามความดีตลอดเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ขอขอบคุณครับ Yang terhormat Ustaz Abdul Aziz Cik Mamat, Timbalan Yang di-Pertua Jawatankuasa Majlis Agama Islam Narathiwat, Ahli Jawatankuasa Pusat Thailand, Ketua Jabatan dan Agensi Kerajaan Thailand, Yang di-Pertua Pentadbiran Daerah, Imam Khatib Bilan, Ahli Jawatankuasa Masjid dan hadirin hadirat sekalian. Saya merasa hormat dan bangga dapat berjumpa dengan pemimpin agama Islam, penghulu ketua kampung dan juga hadirin hadirat sekalian. Sempena tok memasuki bulan Ramadan, Pejabat จุฬาราชมนตรี Pejabat Syekhul Islam telah mengumumkan bahawa untuk menentukan 1 Ramadan harus melihat anak bulan pada tanggal 10 มีนาคม 2567. Berarti pada tahun ini Ramadan akan bertepat pada tanggal 11 atau 12 มีนาคม 2567. Daerah Chenek telah mengadakan projek Ukhuwah Bulan Ramadan untuk mengukuhkan keamanan di kawasan daerah Chenek secara berterusan setiap tahun. Kerana bulan ini merupakan bulan yang paling penting bagi umat Islam, yang mana semua orang Islam melakukan ibadat puasa selama satu bulan dengan cara menahan lapar dan dahaga sejak matahari terbit sehingga matahari terbenam. Saya merasa mengagumi terhadap prinsip Islam. Secara fizikal, kita hanya akan menahan makan dan minum pada waktu siang sahaja. Justru jika kita telusuri secara mendalam, kita akan menyadari bahawa bulan ini merupakan bulan untuk latihan dan pendidikan. Seolah mengikuti kemah akhlak dan moral sepanjang tahun. Contoh, jika kita berpuasa, kita akan merasai bagaimana kehidupan si miskin. Melatihkan kita dalam hal jimat cermat, jauhi dari mubazir. Amalan berpuasa juga mengajarkan kita untuk meningkatkan solidariti sosial, saling tolong-menolong. Saya dapat melihat bahawa di setiap masjid ada kegiatan buka puasa bersama, berarti kita sudah wujud sifat solidariti sosial dan tolong-menolong. Berpuasa pula akan mengajarkan kita bersabar. Sebenarnya jika manusia kita lapar akan berpengaruh kepada emosi dan mental atau dipanggil marah saat lapar. Tetapi jika kita berpuasa akan menghindari dari hal tersebut. Hal itulah menjadi pengajaran yang penting bagi orang Islam. Selain itu, amalan berpuasa akan menyihatkan tubuh badan kita. Dalam segi ekonomi dan perbelanjaan pula, pada bulan Ramadan, orang yang berbelanja lebih ramai dibandingkan dengan bulan yang lain. Kedai-kedai bertumbuh banyak. Ramai saudara mara keluar membeli bahan dan makanan untuk persiapan berbuka puasa. Hal tersebut dianggap bahawa dapat merangsang ekonomi tempatan dengan baik. Pelaksanaan kegiatan menyambut bulan Ramadan kali ini bertujuan untuk mewujudkan kesedaran bahawa bulan Ramadan bulan pengampunan, bulan yang penuh berkah.
Dan kebaikan sudah tidak dan untuk menjalin ukhuwah di antara staf-staf pejabat daerah dengan pemimpin agama Islam dan adik-beradik di kawasan ini, saya mengucap terima kasih kepada Ustaz Abdul Aziz Cik Mamat, Timbalan Yang di-Pertua Jawatankuasa Majlis Agama Islam Wilayah Narathiwat, Ahli Jawatankuasa Pusat Thailand yang sudi datang menjadi pensyarah agung untuk memberi ilmu yang bermanfaat pada hari ini. Terima kasih kepada Ketua Jabatan dan Agensi Kerajaan Thailand Yang di-Pertua Pentadbiran Daerah, Imam Khatib Bilal, ahli jawatankuasa masjid dan hadirin hadirat sekalian yang ikut serta dalam majlis hari ini. Akhir ini saya memohon semoga Allah Subhanahu wa Taala memberi rahmat dan keberkatan kepada anda semua, semoga sihat walafiat dan dapat melaksanakan amalan sepanjang bulan Ramadan Al-Mubarak. Amin. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.